เราจะมาทำเมนูปลากระพงอร่อยๆกันนะครับ สูตรนี้นะครับปลาชิ้นใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วตัวซอสเนี่ยจะเป็นลักษณะของซอสตะไคร้นะครับที่มีเบสเป็นซอสมะขาม สามารถนำไปดัดแปลงนะครับ จะใช้เป็นกุ้งหรือจะใช้เป็นไก่เป็นเนื้อหมูได้เช่นเดียวกันครับ เริ่มต้นจากการทอดส่วนประกอบก่อนนะครับ ส่วนประกอบแรกที่เราจะนำไปทอดก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์วันนี้เราใช้ของไร่ทิพย์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะนำลงทอดที่ 160 องศาครับ เวลาลงไปในน้ำมันแล้วนะครับ เราคนนะครับอย่าให้เขานอนก้นนะครับ ถ้านอนก้นเนี่ยบางทีสีของเขาด้านหนึ่งนะครับ มันจะเป็นรอยแบบเหมือนโดนความร้อนจากกระทะนะครับ เพราะฉะนั้นคนให้เขาเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ ตักขึ้นจากน้ำมันครับ แล้วก็พักให้เย็นลงครับ ใบมะกรูดครับ หลังจากนั้นเราจะทอดพริกแห้งนะครับ วันนี้พลใช้ของไร่ทิพย์เช่นเดียวกันตัวนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะนำไปทอดนะครับพลแช่ในน้ำให้พอนุ่มเล็กน้อยประมาณสัก 5 นาทีก็พอแล้วครับ ในระหว่างนี้นะครับเราจะเร่งความร้อนของน้ำมันขึ้นมาที่ 180 องศาเซลเซียสครับ เดี๋ยวเราจะทอดปลาครับ ปลาของเรานะครับ ปลากระพงเหล้าจีนครับซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเราจะมีแป้ง 2 ตัวนะครับ แป้งมันฮ่องกง แป้งสาลี เรามีไข่ขาว 1 ฟองนะครับตีนะครับ ตีแค่พอให้เขาแตกตัวนะครับ ปลาของเรานะครับ ชิ้นปลาของเราก็คลุกกับเหล้าจีนนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เราเอาชิ้นปลาลงไปคลุกกับไข่ขาวนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากับแป้งครับผม นำลงทอดครับ ในระหว่างที่เราทอดปลาเราจะมีตะไคร้นะครับ เราจะตะไคร้ลงมาโขลกนะครับ แล้วก็นำมาเคล้ากับส่วนประกอบของแป้งที่ยังเหลือนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเอาไว้จัดจานนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราจะใช้เอาไว้ทำเป็นซอสครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์น้ำมันออกจากกระทะได้เลยครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบที่ใช้ในการทำซอสครับ ซอสสูตรนี้นะครับ เบสของเขาจะเป็นซอสมะขามครับ แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือว่าจะมีเครื่องนะครับของถั่วแล้วก็สมุนไพรที่เราทอดไว้นะครับผสมอยู่ในตัวน้ำซอสด้วยนะครับ เราจะใช้ ถั่วลิสงซี่คั่ว ซึ่งพลจะใช้ทั้งหมดครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราทอดไว้นะครับ ครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันครับพริกทอดนะครับ แล้วแต่ความเผ็ดที่เราต้องการเลย ผมแบ่งออกมา 3 เม็ดนะครับ สับครับผม เพิ่มเติมด้วยส่วนประกอบของตะไคร้ทอดนะครับที่เมื่อกี้เราพักไว้นะครับเราใช้ประมาณครึ่งส่วนครับนอกจากตะไคร้ทอดนะครับเราก็จะมีหอมเจียวนะครับไม่ต้องเจียวเองนะครับไร่ทิพย์เขามีแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับสับต่อนะครับ เสร็จแล้วก็นำส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยครับมารวมกันได้เลยครับ เราสมุนไพรแล้วก็ของทอดกรอบๆนะครับที่เราต้องการผสมลงไปกับตัวซอสเนี่ยครับเราเตรียมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับเราทำความสะอาดกระทะให้เรียบร้อยพร้อมตั้งไฟแล้วครับเอาละครับสำหรับตัวซอสของเรานะครับน้ำตาลปี๊บครับน้ำปลาซอสปรุงรสและที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์ครับ เคี่ยวให้ซอสละลายนะครับแล้วก็ให้ซอสมีลักษณะที่ข้นขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซอสของเรามีลักษณะใสดีนะครับปิดความร้อนครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ชิ้นปลาลงไปครับคลุกเคล้าให้ซอสเคลือบชิ้นปลาครับ แต่ละชิ้นนะครับก็จะมีซอสนะครับที่เป็นเบสของซอสมะขามแล้วก็เครื่องตะไคร้เนี่ยเคลือบอยู่ทั่วชิ้นปลา ถั่วลิสงนะครับส่วนที่เหลือครับ ใบมะกรูดเม็ดมะม่วงหิมพานต์และพริกทอดครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นเมนูปลากระพงทอดนะครับที่อัดแน่นไปด้วยรสชาติกลิ่นหอมของตะไคร้นะครับแล้วก็มีรสชาติที่ครบรส3รสนะครับของมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บและก็น้ำปลาอยู่ในนั้นนะครับพร้อมกับเครื่องกรุบกรอบมากมายลองทำกันดูครับ